ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักในเรื่องราวความรักประจำเดือนมีนาคมสำหรับชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์ตามศาสตร์ของพรหมญาณก็เป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนถึง 30 กันยายนนะครับ ก็คือผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนทั้งหมดจะนับเป็นราศีกันย์ทั้งหมดโดยเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะแบ่งกันเป็น3กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกจะเป็นคนที่ยังโสดอยู่นะครับ เรื่องราวของความรักของคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง กลุ่มที่2จะเป็นผู้ที่มีแฟนแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้แต่งงานอยู่กันแบบสามีภรรยากันนะครับ กลุ่มที่3จะเป็นผู้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนะครับ ตกแต่งแต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว ความรักของคนทั้ง3กลุ่มจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราหยิบมาดูกันก่อนว่าความรักในเดือนมีนาคมนี้โดยทั่วไป normal เป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรที่ต้องกังวลบ้างนะครับ เดือนนี้ยังดีอยู่ฮะนะครับ มีเสน่ห์ดี แต่ว่าคุณกับคู่ครองคนรักเนี่ยเหมือนมีในเรื่องของการที่ว่ามีการเอาชนะกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า3ใบเนี้ยมันเป็นไปในทางที่ดีอ่ะเพียงแต่ว่าบางทีคุณต้องอย่าคิดมากหรือวิตกกังวลมากจนเกินไป เราอาจจะคิดมากเกินไปอ่ะจริงๆมันอาจจะยังไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดก็ได้ ตรงเนี้ยควรที่จะปรึกษากันนะ เพราะว่าใบกลางพระขันธกุมารเนี่ยดูเหมือนว่าการทะเลาะเบาะแว้งต่างๆเนี่ยมันเกิดมาจากตัวเราเองเป็นหลัก ความขี้น้อยใจ ความหวาดระแวง ความวิตกกังวลทุกๆอย่าง มันเกิดมาจากตัวเราเองเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าคุณควรที่จะมองเรื่องราวความรักมองให้เป็นไปในทิศทางบวกมันถึงจะดี ไม่งั้นเนี่ยผมมองว่าคุณจะต้องมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยๆ จากความคิดมากความวิตกกังวลของตัวคุณเองนะครับพระกฤษณะ พระนารายณ์ทรงสุบรรณ พระรัศมี ถามว่าความรักของคุณถ้าเกิดคุณมองให้มันเป็นกลาง มองไปในทิศทางที่ดีผมมองว่าคุณจะรู้สึกสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ความรักของคุณอาจจะต้องแสดงออกในเรื่องราวของความรักให้มันมากกว่านี้ แสดงออกในความรักให้มันมากกว่านี้ แล้วก็ถ้าเกิดมันมีปัญหา ผมมองว่าให้มีเหตุมีผลคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะ เอาเหตุผลเข้ามาคุยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีคู่ ผมมองว่า3ใบนี้ถ้าเกิดคุณไม่มีคู่ คุณอาจจะต้องแสดงออกในเรื่องราวของความรักให้มันมากกว่านี้ แล้วคนที่เข้ามาเขาจะเหมือนกับว่าเขาจะรู้สึกสนใจกับสิ่งที่คุณปฏิบัติทำให้กับเขาอะคุณทำไปเท่าไหนมันก็จะได้กลับมาเท่านั้นนะครับมันจะเป็นไปในทางที่ดี พระอรุณเทพบุตร ขงเบ้ง พระพิฆเนศนะครับสามใบนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดในเรื่องราวของความรักก็ต้องบอกว่าให้ไว้เนื้อเชื่อใจกันมากกว่านี้นะครับอย่ามีความหวาดระแวงนะปล่อยให้คู่ครองคนรักของเรามีอิสระบ้างให้เขาได้ทำอะไรตามอำเภอใจบ้างอย่าตีให้เขาอยู่ในกรอบอย่างเดียวนะครับปล่อยให้เขาทำตามอำเภอใจบ้างทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องราวของความรัก แล้วก็หมั่นเอาอกเอาใจคู่ครองคนรักนะครับถ้าเกิดเขาอยากได้อะไรก็พยายามที่จะเอาอกเอาใจเท่าที่เราให้ได้เท่าที่เราให้ได้อย่าให้มากจนเกินไปแต่ว่าก็ไม่ควรที่จะน้อยจนเกินไปนะครับสำหรับเรื่องราวของความรักยังเป็นไปในทางที่ดีอยู่แต่ว่าไพ่พวกนี้ผมมองว่ามันจะต้องแสดงออกแล้วก็ต้องอย่าจำกัดสิทธิเสรีภาพของเขาจนเกินไปไม่นั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดคุณไปจำกัดสิทธิเสรีภาพหรือว่าจำกัดสิทธิ์เขาอะผมมองว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยๆก็ควรที่จะไว้ใจซึ่งกันและกันนะแล้วก็ให้ทำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะผมมองว่าการทะเลาะเบาะแว้งคุณก็ควรที่หาเหตุผลเข้ามาคุยกันส่วนหนึ่งมาจากความดื้อดึงในตัวคุณเป็นหลักนะถ้าเกิดคุณปล่อยวางตรงนี้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทะเลาะเบาะแว้งกันมันก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะครับแล้วก็คุยกันให้ใจเย็นๆพยายามหาเหตุผลเข้ามาคุยกันนะครับมองโลกในแง่ดีชีวิตคุณยังต้องมีในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะนอกนั้นไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะสำหรับเดือนนี้เดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณอยู่นะมีโอกาสที่จะมีงานเลี้ยงงานรื่นเริงด้วยก็ได้แต่ว่าบางทีก็ทำแต่พอเพียงอย่าฝืนทำให้มันโอเวอร์จนเกินไปใช้ชีวิตให้อย่างพอเพียงแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเรื่องความรักก็ยังไปได้อย่างราบรื่นอยู่มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันก็ควรที่จะหาเหตุผลเข้ามาคุยกัน ส่วนคนที่ยังโสดในเรื่องราวของความรักประจำเดือนมีนาคมนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างคนที่ยังโสดอยู่นะครับ ผมว่าก็ยังโสดต่อไปฮะพระเทวฤาษีนะครับ ยังโสดต่อไป นะแต่ว่าเดือนนี้คุณมีเสน่ห์ ดีนะครับยังโสดต่อไปมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคนใหม่ๆที่เราหมายปองอยู่แต่ว่าตัวคุณอาจจะต้องใช้เงินพอสมควรหรือว่าใช้ความทุ่มเทกับในเรื่องราวของความรักมากพอสมควรซึ่งมันอาจจะขัดกับตัวตนของคุณผมมองว่าคุณจะ คุณจะไม่ค่อยได้สนใจกับคนอื่นสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะมีผมว่าคุณก็มีได้นะถ้าจากตรงนี้แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาทุ่มเทกับคู่ครองคนรักมากพอสมควรนะครับมันถึงจะเป็นไปในทางที่ดีถ้าเกิดว่าเราทุ่มเทไปแล้วมันจะดีไหมทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องใช้เวลานะครับนะอย่าไปฝืนมันเมื่อมันถึงเวลาผมมองว่ามันก็จะมาเองในเรื่องราวความรักของเรานะถ้าเกิดไปฝืนมันผมมองว่ามันจะทำให้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยๆหรือว่าจะได้คนที่ยังไม่ค่อยถูกใจผมมองว่ามันจะมีปัญหากันเข้ามาได้ก็ต้องให้ระมัดระวังไว้ให้ดีแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะตกลงปลงใจกับใครเนี่ยคุณควรที่จะดูให้ดีคุณควรที่จะดูให้ดีแล้วก็พูดคุยกันให้ดีก่อนว่าเราจะเอายังไงกันดีนะครับกับเรื่องราวความรักของเราแต่มันก็ยังเป็นไปในทางที่ดีคุณก็จะมีความ in love กันนะมีโอกาสที่จะตกลงปลงใจมีความ in love กันในเดือนนี้หรือว่าถ้าเกิดคุณคนใดที่มีเสน่ห์ก็ต้องบอกว่าคุณเดือนนี้คุณมีเสน่ห์แหละแต่ถ้าเกิดคุณยังมัวแต่ทำงานก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักเท่าที่ควรแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความรักผมมองว่าคู่ครองคนรักคุณจะต้องพูดคุยกันให้ดีแล้วก็อย่าฝืนมันจนเกินไปนะครับเดือนนี้อาจจะมีปัญหาวุ่นวายในเรื่องราวของความรักมากพอสมควรโอเคนั้นฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคนที่ ยังไม่มีคู่นะครับ คนที่ยังโสดนั่นเองความรักของคุณก็ยังโอเคอยู่นะจะมีคนเข้ามาให้เลือกพอสมควรนะครับ ส่วนต่อไปก็คือผู้ที่ มีแฟนแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ตกแต่งนะยังเป็นอยู่ในสถานะคำว่าแฟนอยู่ความรักของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง เทพธิดาแมงป่องพระพรหมฤาษีขงเบ้ง สามใบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าความรักของคุณน่ะจะต้องไว้ใจกันมากกว่านี้แล้วก็อย่าพยายามเอาความรักครั้งนี้ไปเปรียบเทียบกับครั้งก่อนๆที่คุณเคยผ่านมาอย่าพยายามเอาความรักของคุณไปเปรียบเทียบกับรักที่ผ่านมานะแล้วก็ให้ไว้วางใจกันมากกว่านี้นะครับถ้าเกิดคุณไว้วางใจกันแล้วผมมองว่าก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะครับควรที่จะหาเหตุผลเข้ามาคุยกัน นะแล้วก็ตัวเราอย่าพยายามที่จะเอาชนะคู่ครองคนรักมันเหมือนกับว่าควรใช้เหตุผลเข้ามาคุยกันในเรื่องราวของความรักถ้าเกิดคุณมีปัญหาเวลาไปข้างนอกมันก็เหมือนกับว่ามันยังต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่คุณก็ควรที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่าพยายามไปหักหน้าอย่าพยายามไปมีการทะเลาะเบาะแว้งกันที่อื่นนะครับซึ่งมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ควรหาเหตุผลเข้ามาคุยกันในเรื่องราวของความรักของเรานะอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างครับถ้าเกิด3ใบนี้นะการทะเลาะเบาะแว้งกันการไม่เข้าใจกันส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการที่ว่าคุณเพิ่งคบกันใหม่ๆยังคบกันได้ไม่นานยังคบกันได้ไม่นานก็ต้อง ใช้เวลาดูใจกันแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันก่อนให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งจากความเจ้าชู้จากความกลุ้มกลิ่มเหมือนกับว่าถ้าเกิดคนไหนที่เจ้าชู้ผมมองว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันได้มีปัญหาในเรื่องของมือที่สามเข้ามาทำให้ต้องทะเลาะเบาะแว้งส่วนท่านใดที่ดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับ อาจจะมีปัญหากันอยู่บ้างนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นไปในทางที่ดีในระหว่างทางความรักของเดือนมีนาคมของคุณตรงนี้ถ้าเกิดคุณเอาใจคู่ครองคนรักเป็นอย่างดีผมมองว่าคู่ครองคนรักของคุณก็จะตอบแทนคุณได้เป็นอย่างดีในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอะไรผมมองว่าคุณจะประสบความสำเร็จเป็นทั้งหมดแต่ว่าจะต้องดูแลเอาใจใส่กันให้เป็นอย่างดีแต่ถ้าเกิดคนไหน นอกใจเจ้าชู้นะครับ ไปมีคนอื่นผมมองว่าสุดท้ายแล้วคุณจะต้องมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยๆแล้วสุดท้ายก็จะต้องเลิกกันนะก็อย่าพยายามทำปัญหาให้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ถ้าเกิดคุณผิดแล้วคุณสำนึกตัวได้คุณปรับปรุงตัวคู่ครองของคนรักของคุณผมว่าเขาก็พร้อมที่จะให้อภัยคุณแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ไม่พร้อมที่จะปรับตัวผมมองว่ามันจะทำให้เขาคิดมากหรือวิตกกังวลในเรื่องราวของความรักอยู่เรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นปัญหาตามมาอยู่เรื่อยๆไม่รู้จักจบก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับก็ต้องปล่อยวางบ้างอย่าพยายามจู้จี้จุกจิกมากจนเกินไปนะครับ ส่วนท่านที่มีครอบครัวแล้วนะครับเรื่องราวความรักของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับผู้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับเรื่องราวของความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างใบแรกพระเพลิงนะครับใบที่สองขุนแผนกับนางพิมพิลาไลย ใบที่สามพระแม่ธรณีต้องบอกว่า สามใบนี้เนี่ยเรื่องราวของความรัก คุณยังค่อนข้างที่จะวุ่นวายวุ่นวายมากในเรื่องปัญหาต่างๆในเรื่องของชีวิตรักวุ่นวายต้องบอกว่าคุณจะต้องใช้สติควบคุมอารมณ์ของตัวคุณเองให้ดีเพราะว่าอารมณ์จะค่อนข้างที่จะฉุนเฉียวนะครับพูดจากันควรให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ตัวเราอ่ะให้ลดในเรื่องของทิฏฐิของตัวเรานะครับถ้าอยากแก้ปัญหาผมมองว่าคุณก็ต้องลดตัวตนของตัวคุณเองลงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ดีไปอย่างใจที่เราคิดเราก็อย่าพยายามจู้จี้จุกจิกมากจนเกินไปนะถ้าเกิดจะมองในเรื่องราวของความรักอยากจะให้มันเป็นครอบครัวที่มีความสุขอ่ะคุณก็จะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวคุณเองให้ดีมากกว่านี้ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายบทจะดีคุณก็ดีบทจะร้ายคุณก็ร้ายแล้วก็อย่าพยายามเอาความรักของคุณไปเปรียบเทียบกับคู่ครองคนอื่นหมายถึงว่าอย่าพยายามมาเปรียบเทียบกับครอบครัวของคนอื่นนะแต่ละครอบครัวปัจจัยมันก็ค่อนข้างที่จะต่างกันนะครับมุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาหากินไป น่าจะดีกว่า แล้วก็พยายามช่วยกันสร้างครอบครัวน่าจะดีขึ้นมามากกว่า อย่าห่วงทำแต่งานมากจนเกินไป งานของคุณจะไปได้อย่างดีแหละ มันจะไปได้อย่างดีเพียงแต่ว่าตัวคุณกับแฟนคุณอาจจะต้องสนใจกันบ้างนะ ใส่ใจคู่ครองคนรักบ้าง มันถึงจะดีกับเรื่องราวความรัก ส่วนท่านใดที่มีปัญหาไม่เข้าใจกัน อยากจะให้ลดทิฐิของตัวคุณเองลง หันหน้าเข้าคุยกันนะอย่าพยายามทะเลาะเบาะแว้งจากเรื่องไม่เป็นเรื่อง พยายามปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ตัวคุณอาจจะต้องมีในเรื่องของการอารมณ์อร่วยบ้าง ให้อภัยซึ่งกันและกันจากการกระทำที่ผิดพลาดไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณยังขึงขัน ยันขันแข็ง ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน ครอบครัวมันก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยๆ ไม่เข้าใจกันนะ ผมมองว่าควรใส่ใจกันมากกว่านี้ แล้วก็คุยกันพูดจากันควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ใจเย็นๆให้มากกว่านี้ ผมรู้ว่าคุณแต่ละคนมีภาระกันค่อนข้างที่จะเยอะ คุณก็ต้องทำหน้าที่ของคุณให้ดีอยู่แล้ว มองโลกในแง่ดีทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะดีมากยิ่งขึ้น ในเรื่องราวของความรักสำหรับเรา ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีฮะสำหรับเดือนนี้นะครับ ในเดือนมีนาคมสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ อย่ามัวแต่ทำงานมากจนเกินไปนะ ใส่ใจคู่ครองคนรักบ้าง เวลามันอาจจะไม่ได้อยู่กับเรามากมายนะครับ ก็ต้องมีเวลาให้แก่กันและกันบ้าง โอเค นั้นฝากไว้ประมาณนี้สำหรับเดือนมีนาคมชาวราศีกันย์นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกนิดนึง ถ้าเกิดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวนะครับ ทัก LINE ทัก Facebook เข้ามาได้เลยนะครับ ค่าครูตามสะดวกได้เลยนะครับ เท่าไหร่ก็ได้ตามแต่สะดวกนะครับ แต่ว่าหลังจากดูจบอยากจะให้รีวิวให้สักหน่อยว่าดูมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ